ไปบีแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์
ทีมเรานี่ดูปาระเบิดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูก็ปาโง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ก็ปาแฟดใส่หน้าเพื่อนไอ้เหี้ย แต่ละคนเป็นแบบนี้
นั่นนี่ตายยัง
เรา
โอ้
มีดับไอ้สัตว์
น่าจะยังไม่ไป
ตัวหมุนเลยข้างล่างกระโดดลง
มันอยู่ตรงบันไดด้านขวา
กระโดดตรงหน้า
ที่นัด โดดโดดลงมายิงเลยพี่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 เห็นป่ะ
กูไอ้เหี้ยนักรบชุดดำเว้ยสัตว์
ไปไปนักรบชุดดำหน่วยเสือข้ามดาว
เอ้ยบายบาย ด้วย เหี้ย
พี่พีทกำลังมากำลังมา อย่าบังอย่าใจเย็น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 
มึงไม่เคยฆ่ากูอยู่แล้ว
เฮ้ย คุยยิงทำไมวะ
นี่โอ้ย ไม่ยิงกูก็ตายดิสัตว์
เฮ้ย พลาดไปนิดเดียวไอ้เหี้ย กูนักรบชุดดำด้วยเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง กูนักรบชุดดำเว้ยไอ้ไอ้ออกออกออก
ไม่มีใครบังสักคน
ขอหนึ่งวิพอวิ่งไปปุ๊บกูวางได้เลย
กูแฟนนะ
โอ้ย
ไม่กลัว
โอ้ย
สวยจัดสวยจัด
เอากูลืมซื้อระเบิดควันมาเหี้ยเอานักโทษทีนะ
มีออฟนะกาย
เดี๋ยว smoke ให้เดี๋ยว smoke ให้ไปพี่พีท smoke ตรงนั้นให้ละ
สโมกเหี้ยเนี่ย
เอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
อย่ายิงกูอย่ายิง
มันอาจจะใจเอด้านขวาก็ได้แบบจุ๊บหูหนึ่งทีจุ๊บมั่ววันนี้จ่าน้องกายแกแล้ว
อะไรวะ ลิคอนลิเกเหรอลิเกเหรอ มีดมีดเลยมีดเลย
ไม่เป็นไรไปกันเลยหน้าที่นี้กูเองกูนักรบชุดดำเว้ย หน่วยปลาซิวกินปลาโอ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง จู้จู้เบเบ้
ยิง ฟัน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 เออนั่นแหละฟัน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 
คุยเหี้ยไอ้อย่างนี้อยู่ด้านข้าง
จะหลุดกูจะหลุดไอ้เหี้ย
โอ้ยกระสุนที่เปิดร้อยนัดไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่รีเลย
เฮ้ย กาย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 
กายทำถูกมึงทำถูกมึงมาถูกทางแล้วมาถูกทาง
ทางนี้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 
พี่พีทไปเลยข้างหลังวิ่งไปเลย เขาบอกว่ามีต้องมีพี่พีท
อาจจะ
เมียนะ
ทีนี้
โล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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกลุกลุก
อยู่เลยหลังเลย
เฮ้ย
เอ้ยร่วงร่วง
แม่ง ดีไม่หีหมาเลยสัตว์เอ้ย
พีททำอะไรอ่ะพีททำอะไรอ่ะ
คุย มันเป็นสูตรเป็นสูตรราชการเลย
นี่มันยิงหลังเขาด้วยตูดเขา
เอาก้านปืนมึง
กูไม่เอาแล้วเอาไปเลย
เป็นรูหมดแล้วน่ะ
กายมึงเป็นนักรบกูกล้าหาญมากถ้ามึงออกไปอ่ะยิง อาโป
นัดมันอยู่ฝั่งมึงเลยนะ
อาโปมันเห็นแล้วอย่าออกไปอาโปออกไปนายตายแน่นับหนึ่งสองสาม
นัด
ชิบหายเลย กูไฟเป็นตุ๊ดที่ว่า